ได้แล้วจ้า ป้าโรยอะไรคะ ดูน่ากินเชียว
มันคือสาหร่ายจาบัน ผงโรยข้าว ทานกับอะไรก็อร่อยจ้ะ
ป้าซื้อมาจากที่ไหนคะ
ป้าซื้อมาจาก Shopee 5 โมงเย็นจ้ะ
อ๋อ
พลอย ไหนว่าจะทำระหว่างหางานใหม่ นี่คงติดใจการเป็นแม่ค้าสินะ
ก็ทำแล้วรายได้มันดีอ่ะ ก็คงจะอยู่ทางนี้ยาวๆแหละ
ดีนะที่แกจับทางถูกอ่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะโชคดี ลงทุนและประสบความสำเร็จ
ฉันก็คิดเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เงินชดเชยที่ตกงาน ก็คงไม่ได้มาเปิดร้านนี้หรอก
เอ้าพลอย นี่แกเป็นแม่ค้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ทำตรงนี้มาสักพักแล้วแหละ
แล้วคิดยังไงมาเป็นแม่ค้าเนี่ย เห็นลุงเอกกับป้าพาเขาบอกว่าส่งแกเรียนซะสูง ก็นึกว่าจะได้ทำงานดีๆซะอีก
เคยทำอยู่แต่บริษัทมันปิดไปแล้วอ่ะ ก็เลยมาเปิดร้าน
ทำไมไม่หางานใหม่ทำอ่ะ หรือว่ามันหายาก ฉันเห็นพี่แกทำงานบริษัทดังๆนะ ปริม ป้าแตน
แกไม่คิดจะอธิบายให้คนอื่นฟังเลยเหรอ
มันจำเป็นด้วยเหรอ
ก็ฉันเห็นคนอื่นชอบพูดกับแกแบบนี้อ่ะ ฉันเห็นใจแกนะ
คงเป็นเพราะฉันเจอมาหนักกว่าที่คนอื่นพูดมั้ง ทำอะไรกันอะ
พ่อกำลังจะเซ็นยกที่ดินให้พี่เขาน่ะ
ฮะ ยกให้ รีบยกให้ทำไมอะ เดี๋ยวนะ ยกให้พี่กันคนเดียว แล้วส่วนของพลอยล่ะ
แล้วแกจะเอาส่วนไหนอ่ะ สมบัติฉันก็มีแค่นี้ บ้านหลังนี้กับที่ดินอีกแปลง
อ้าว เราไม่คิดจะยกอะไรให้พลอยเลยเหรอ ทำไมพี่กันได้ไปคนเดียวอะ
พลอย บ้านเราไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ที่ดินตรงนี้พี่เขาจะไปต่อยอด ให้เรามีทรัพย์สินมากขึ้น และพอมีเยอะ พี่เขาก็แบ่งให้แกเองแหละ
แล้วแม่รู้ได้ยังไง ว่าจะหาได้เยอะแล้วเขาจะแบ่งให้พลอย
นี่แกเห็นฉันเป็นพี่แบบไหนวะพลอย พอฉันมีอ่ะฉันก็แบ่งให้แกอยู่แล้ว
แกนี่หวงสมบัตินะ ถ้าเป็นฉันยกให้แก แกจะแบ่งให้พี่ไหม
พี่แกเป็นนักลงทุน แกไม่เห็นเหรอ ทุกวันเนี้ยเขาได้กำไรจากการลงทุนตั้งเท่าไหร่
ก็นั่นแหละ ฉันไม่ได้เอาที่ไปไหนหรอก ฉันก็เอามาลงทุนไง
อย่ามาพูดเลย ตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้พลอยไม่ได้อะไรสักอย่าง ถ้าพี่กันได้ที่ดิน บ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของพลอย
แล้วกันดูไว้หรือยังว่าจะเอาที่ตรงนี้ไปทำอะไร
ผมก็ปรึกษากับทีมอยู่ครับ ที่เราก็ตั้งหลายไร่ น่าจะเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
พ่อขอให้ทำสำเร็จนะลูก
ทีลูกสาวไม่เห็นจะให้อะไรเลย
แกเรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าแกหัวดีได้สักครึ่งหนึ่งของพี่แก ฉันจะไม่ว่าอะไรเลย นี่อะไร เรียนจบไปไม่รู้จะพึ่งอะไรได้หรือเปล่า
วันนี้ผมได้กำไรจากหุ้นมาเยอะ ก็เลยซื้อของมาฉลองกันครับ
ลูกแม่นี่เก่งจังเลย ตั้งแต่การเรียนจบมาก็ดูแลที่บ้านให้สุขสบายเลยนะ
แต่ว่าผมไม่มีเงินสดให้พ่อกับแม่นะครับ เพราะว่าผมต้องเอาไปลงทุนต่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อกับแม่ไม่ได้ใช้อะไรมาก
พี่กันเห็นโพสต์ได้กำไรเป็นแสนเลยนี่พลอยขอสัก20,000ได้ไหม เดือนนี้พลอยเงินไม่พอใช้อ่ะ อีกตั้ง2 อาทิตย์กว่าจะสิ้นเดือน
เอาเงินไปทำอะไรหมดล่ะ ไม่รู้จะเก็บบ้างเลย
นั่นสิ ทำงานมาตั้งนาน ฉันเห็นแกบ่นทุกเดือนว่าเงินเดือนไม่พอใช้
จะเอาที่ไหนมาพอใช้ ทุกวันเนี้ยค่าน้ำค่าไฟในบ้านไม่ใช่พลอยหรอที่จ่ายอ่ะ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว แกไม่มีภาระอะไร แต่พี่กันน่ะเขามีค่าโน่นค่านี้ที่ต้องจ่าย ไหนจะเงินที่ต้องลงทุนอีก
เข้าใจกันดีจังเลยเนาะ แล้วอีกอย่างพวกของใช้ในบ้านก็พลอยซื้อทั้งนั้น
นี่พลอย กินใช้ด้วยกันอ่ะ แกจะมาคิดมากทำไม
แล้วพี่อ่ะได้เงินลงทุนมาแต่ละที เห็นซื้อของแบบนี้มาเดือนละครั้งเองมั้ง
ไอ้พลอย เงินแกไม่พอใช้เอง ยังจะมาผ่านพี่เขาอีก
ดูสิ ก็เป็นซะแบบเนี้ย มันน่าแบ่งเงินให้ไหมล่ะ
กันเก็บเงินไว้เถอะลูก ไม่ต้องให้น้องมันหรอก ให้มารับผิดชอบตัวเองบ้าง
เงินเดือนพลอยไม่ถึง20,000แค่ค่าใช้จ่ายในบ้านก็หมดแล้ว
ถ้าแกตั้งใจเรียนเหมือนพี่แกนะ ป่านนี้ได้ทำงานดีๆ มีเงินใช้สบายไปแล้ว
แม่บอกแล้วไงว่าให้หางานใหม่
เออพลอยมันโง่เองแหละ
รู้ตัวก็ดี ไหนกันซื้ออะไรมาบ้าง
นี่ครับพ่อ ผมซื้อขนมหวานแล้วก็เค้กเจ้าดัง
แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ
มันใช่ความผิดพลอยที่ไหนล่ะ บริษัทมันปิดตัวไปเอง
ก็แม่บอกให้เปลี่ยนงาน เลือกบริษัทอะไรก็ไม่รู้ แล้วเป็นยังไง
มีอะไรกันเหรอครับ
ก็น้องแกนะสิ ตกงานแล้ว
จะสมน้ำหน้าฉันอีกคนไหมล่ะ
เนี่ย แกก็มองฉันในแง่ร้ายตลอดอ่ะ เออ พ่อครับแม่ครับ ที่ผมบอกว่าจะติดทีวีในห้องให้อะขอเลื่อนไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรลูก ทุกวันเนี้ยพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยได้ดูอะไร
ใช่ ไม่เป็นไรหรอก แต่มือถือพ่อมันเก่าแล้ว การซื้อใหม่ให้หน่อยได้ไหม
ไว้ก่อนได้ไหมครับพ่อ คือเงินสดอ่ะผมเอาไปลงหุ้นตัวใหม่ รอได้กำไรก่อนนะ
นี่ถามจริงนะ พี่เป็นนักลงทุนยังไงอ่ะไม่เคยเห็นมีเงินเก็บเลย
เอ้า ก็กำไรมันอยู่ในสินทรัพย์ แกไม่เข้าใจเหรอพลอย พวกนักลงทุนอย่างฉันน่ะเขาก็เอาทรัพย์สินมาใช้ต่อยอดเรื่อยๆอยู่แล้ว
หรอ เห็นลงทุนทีไรก็ไม่เคยจะซื้ออะไรเข้าบ้าน มีแต่บอกจะให้จะให้แล้วก็เลื่อนตลอด สุดท้ายเป็นไง ฉันก็ต้องเป็นคนมานั่งผ่อนกี่อย่างเข้าไปแล้ว
นี่แกอย่ามาพานะ ถ้าแกดีกว่าฉันอะทำไมถึงตกงานได้ล่ะ
พลอยแกก็กล้าเนาะไปว่าพี่เขาอะทำตัวเองให้ดีก่อนไหม
พี่แกกำลังสร้างตัว ไม่เข้าใจที่พี่แกทำก็หุบปากไป
แล้วพ่อกับแม่อะเข้าใจเหรอพลอยเห็นลูกชายพูดอะไรก็เอออตามไปหมด ทีกับพลอยนะ มีแต่จะด่าจะซ้ำเติม
ว่าแต่แกเถอะตกงานแบบเนี้ยได้เงินชดเชยมาหรือเปล่า
ได้สิ ก็คงเอาไว้ตั้งหลักก่อนหางานใหม่อ่ะ
เออ แกก็ทำงานมานานนะ น่าจะได้เงินชดเชยเยอะอยู่ ฝากมาให้ฉันเอาไปลงทุนให้ไหมล่ะ
ไม่ต้อง ฉันจะเอาไปจัดการของฉันเอง
พี่เขากำลังจะช่วย แกนี่มันยังไงฮะ
ฉันก็มีของฉันอยู่แค่นี้ ก็ต้องสำรองเอาไว้สิ เพราะเวลามีปัญหาพึ่งใครไม่ได้เลยนี่
แกมันก็คิดอยู่แบบเนี้ยถึงได้อยู่กับที่ไง
เออ ไม่เป็นไร แต่ว่าแกซื้อมือถือให้พ่อใช้ก่อนได้ไหม ไม่ต้องแพงหรอกสัก5-6 พัน
ฮะ
ทำไม แค่นี้ให้ไม่ได้หรอ ที่ฉันยังส่งแกเรียนจนจบได้เลย
เออ เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้
กันวันนี้แม่ทำผัดวุ้นเส้นไว้ให้ไปกินข้าวกันเถอะ
ครับแม่
แล้ววันนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
พลอย เอาข้าวมันไก่ให้พี่จานดิ
70 บาท
เฮ้ย นี่ฉันพี่แกนะ คิดเงินด้วยเหรอ
แล้วเคยคิดจะอุดหนุนน้องบ้างไหม คิดแต่จะกินฟรีอย่างเดียว
แกก็เป็นซะอย่างนี้แหละพลอย พี่น้องกันแท้ๆข้าวจานเดียวอ่ะให้กินไม่ได้เหรอ
พลอยพูดอะไรไม่ได้เลยสินะ เออ เดี๋ยวทำให้แล้วกัน
ทำให้แม่ด้วยนะ ดูมันสิกันไปเป็นไงบ้างกันวันนี้เหนื่อยไหมลูก
ช่วงนี้ไม่ค่อยราบรื่นนะครับแม่ ต้องใช้เวลาหน่อย
ไม่เป็นไรนะลูก
มันจะดีเหรอกัน มันเป็นที่แปลงเดียวของครอบครัวเรานะ
ที่จริงผมจะขายเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมมาปรึกษาพ่อก่อนอะ
แต่ถ้าขายได้เป็น10 ล้านขนาดนี้ก็น่าสนนะ
มันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอกัน
ก็ถ้าไม่ได้ราคานี้อะผมก็ไม่อยากจะปล่อยหรอกครับ
อ้าว จะขายแล้วเหรอ ไหนใครบอกนะว่าพี่เขาจะเอาไปลงทุน ถ้าได้กำไรแล้วจะซื้อที่เพิ่มมาแบ่งให้น้อง เราเป็นไงอะตอนเนี้ยขาดทุนเหรอ ถึงจะขายสมบัติชิ้นสุดท้ายของบ้าน
แกเนี่ยชอบกวนน้ำให้ขุ่นจริงๆนะไอ้พลอย
ก็พลอยพูดความจริงนี่พ่อ แล้วนี่จะคอยตามเขาไปอีกคนเหรอ ที่ดินแค่ไม่กี่ล้าน ตั้งราคาขนาดนั้นใครเขาจะไปซื้อ
ถ้าไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นอ่ะก็หุบปากไปได้ไหม ที่ผมมาบอกเนี่ยคืออยากจะเอาไปลงทุนก่อน ตลาดใหม่กำลังจะมา รอบนี้น่าจะได้กำไรเยอะครับ
ฉันไม่เคยเห็นกำไรที่พี่ว่าเลยนะ
ก็ฉันต้องเอาไปหมุนต่อไง ได้มามันก็ต้องเอาไปลงทุน
พี่อาจจะหลอกพ่อแม่ได้นะ แล้วถึงฉันจะโง่ ฉันก็รู้ทันพี่ ไอ้ที่พี่ลงทุนอยู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าทุนมันจมไปตั้งแต่ปีก่อนหรือไง ที่พี่เอาเงินตรงนู้นตรงนี้มาหมุน เพราะมันขาดทุนอยู่ไม่ใช่หรอ เห็นฉันโง่ๆแบบเนี้ย ฉันก็ตามข่าวเหมือนกันนะ
นี่พลอย แกพูดอะไรของแก
พ่อกับแม่ไม่เข้าใจหรอก เพราะหลับหูหลับตาอวยลูกชายอยู่ หรือว่ารู้อยู่แล้ว แต่กำลังหลอกตัวเอง
ไอ้พลอย คนที่มีความสามารถเป็นแค่แม่ค้ากล้าสอนพี่แกเหรอ
ได้ งั้นต่อไปจะไม่พูดอะไรแล้ว รอดูเองแล้วกัน
นี่ลูกคนนี้
ได้แล้วจ้า
จริงเหรอที่ว่าแม่ค้าเนี่ยเป็นพี่น้องกับกันน่ะ
ใช่ และนี่ป้ารู้จักพี่กันด้วยเหรอ
ก็รู้จักสิ คนหล่อๆขับรถแพงๆ แต่ดูน้องเขาสิ คนละแบบกับพี่เขาเลย
ป้าก็ว่าไป แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละค่ะ พี่กันน่ะเขาทั้งเป็นคนเก่ง แล้วก็เรียนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนในพลอยอ่ะ ได้ที่โหล่ของห้องมาตลอดเลย
อืมเหรอ
อีกอย่างนะป้า พี่เขาได้เป็นประธานรุ่น ส่วนน้องอ่ะ nobody มาก
พลอย มีเงินให้พ่อสัก3,000ไหม ช่วงนี้พ่อไม่มีเงินสดติดตัวเลย ในบัญชีก็หมดแล้ว
เราไม่ไปขอพี่กันนะ เห็นบอกว่าเอาอะไรไปลงทุนก็ไม่รู้ ได้กำไรนี่
ก็เขาไปต่อทุนเพิ่มไง แกนี่ยอกย้อนจริงๆเลยนะ
เอาไปแค่1,000ได้ไหมอะ
นี่แกมีปัญญาให้พ่อแค่นี้เองเหรอ
ก็พลอยเพิ่งให้แม่ไป2,000น่ะ
ดูสิพ่อมาขอเงินก็ให้ได้แค่นั้นเอง
นั่นดิแทนที่จะดูแลพ่อแม่ดีๆก็เพราะว่าเป็นแบบนี้ไงถึงอยู่ได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวนี้พ่อแม่เริ่มมาขอเงินฉันแล้วอ่ะคงรู้แล้วมั้งว่าเอาจากพี่กันไม่ได้
แล้วพี่แกอะไม่ได้ให้เลยเหรอ
ก็คงงั้นละมั้งฉันไม่ค่อยได้กลับบ้านอ่ะย้ายมาอยู่ใกล้ร้านก็สบายใจดี
ฉันเห็นแกเอาจริงเอาจังกับทางแม่ค้าก็รุ่งอยู่นะเห็นแกขายหมดทุกวันเลย
ก็เรื่อยๆแหละได้ทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่มีเวลาคิดอะไรเยอะ
แล้วแกไม่คิดจะมีแฟนหรือสร้างครอบครัวบ้างเหรอ
ก็อยากมีนะแต่คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมอ่ะคงต้องรอให้พร้อมกว่านี้ อยากให้วันที่ฉันมีลูกฉันพร้อมให้ลูกๆได้อย่างไม่ลำเอียง แบบที่ฉันเคยเจอ มา วันนี้เอาอะไร
วันนี้ไม่เอาหนังนะ
ได้จ้ะ
ไอ้กันแกทำอย่างนี้ได้ไงแล้วพวกฉันจะไปอยู่ไหน แกจะไปไหนกลับมาคุยกันก่อน
มีอะไรกันอะ อะไรนะบ้านหลังนี้ถูกเอาไปจำนองเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะแม่
ตอนนั้นที่การจะเอาที่ไปขายพ่อบอกให้เก็บไว้ก่อนแล้วก็ให้เอาบ้านไปจำนองไว้ได้
หมายความว่า พ่อเองก็รู้ว่าบ้านถูกเอาไปจำนองเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาเงินมาไถ่ไม่ได้
แม่ก็เพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาเงินที่การเอาไปลงทุนต่างๆนานามันขาดทุนหมดอย่างที่พลอยบอก
อ๋อ ก็คือก่อนหน้าไม่เชื่อเพิ่งมารู้เมื่อกี้เลยถูกไหม
ส่วนที่ดินเห็นว่าประกาศขายแต่ไม่มีคนซื้อก็เลยไปขายฝากเขาไว้สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาไปไถ่คืนทั้งที่ทั้งบ้าน
ไม่น่าเชื่อใจมันเลย คิดว่าจะพึ่งได้สุดท้ายเสียไปหมดทุกอย่าง
นี่แกขายของได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืฉันก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆอะแล้วก็เอาไปลงกองทุนเล็กๆน้อยๆไว้
แกตั้งตัวมาด้วยตัวเองขนาดเนี้ยเก่งมากเลยนะ
แต่เดี๋ยวเงินในบัญชีเนี้ยก็น่าจะต้องถูกถอนออกมาหมดแล้วแหละ
เอ้าทำไมอ่ะแกเอาเงินไปใช้อะไร
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเอกสารนะครับ ส่วนนี้เป็นโฉนด ผมให้คุณกันเซ็นมาแล้วนะครับ ตอนที่ผมบอกว่าน้องเขาจะมาขอไถ่ที่แทน
แล้วพี่กันไม่มาด้วยเหรอ
กันคงไม่กล้ามาสู้หน้า
งั้นที่ดินแปลงเนี้ยก็จะกลายเป็นของคุณนะ ส่วนบ้านก็จะกลายเป็นชื่อพ่อ ลูกคุณลุงกับคุณป้านี่ต่างกันจังเลยนะครับโชคดีจังที่มีลูกสาวแบบนี้ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
งั้นพอไปทำงานก่อนนะ เงินหมดแล้ว ถึงจะได้ที่มาก็เถอะ
พ่อขอโทษนะที่เคยดูถูกแก
แม่ก็ด้วยที่เชื่อแต่พี่แก ไม่เคยรับฟังแกเลย
พลอยก็ขอโทษนะคะ ที่เคยทำอะไรไม่ถูกใจ พลอยก็เป็นลูกที่ดีได้แค่นี้แหละ
วันนี้ไปกับพ่อนะ พ่อจะเซ็นยกบ้านให้ พ่อไม่ไว้ใจกันแล้วล่ะ
ดีนะที่พลอยไถ่ที่กลับมาได้ ไม่งั้นบ้านเราก็คงไม่เหลืออะไรเลย
พ่อขอบใจนะลูก
พลอย ฉันขอข้าวกินหน่อยสิ
ไปนั่งสิ เดี๋ยวเอาไปให้
ขอบใจนะ แล้วก็ขอบใจที่ยังให้พี่อยู่บ้านได้
อยู่บ้านก็ดูแลพ่อกับแม่ให้ด้วยละกัน
กัน ถ้ายังไม่ได้งานอ่ะมาช่วยงานที่ร้านก็ได้
ครับพ่อ
ไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรพี่เขานะ สงสารน่ะ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามเต็มที่แล้ว
ยังดีที่การสำนึกได้ไม่เตลิดไปกว่านี้
พ่อกับแม่เองก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
ไหนๆก็มากันพร้อมหน้าแล้ว ไปนั่งก่อน เดี๋ยวพลอยไปนั่งกินด้วย
ได้จ้ะ
เห็นว่าบ้านนี้เขายกสมบัติให้ลูกสาวหมดเลยนี่
จริงเหรอ ลำเอียงเนาะดูลูกชายเขาดิน่าสงสารจะตาย
ฉันเห็นที่ผ่านมาลูกชายเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะแต่ทำไมตอนนี้ถึงยกสมบัติให้ลูกสาวหมดก็ไม่รู้
สงสัยเหรอ ถามไหม เดี๋ยวเรียกให้ พลอยสองคนนี้เขานินทาแกอีกแล้วอ่ะ มาทีไรก็นินทาเขาตลอด สงสัยอะไรก็ถามเขาสิ
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยสารแหน่จริง
แล้วพวกแกเป็นใคร ว่าคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ รู้ดีแค่ไหนฮะ แล้วสรุปมากินหรือมานินทาเขา นั่น ครอบครัวเขาไปถามเขาสิ
แกเนี่ยไม่กลัวฉันเสียลูกค้าหรือไง
ฉันขอโทษนะ ฉันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ จะหาว่าสาแนก็ได้
เออ ไม่ว่าหรอก ยังไงก็ขอบใจนะ มีแค่แกนี่แหละที่เข้าใจฉันตลอดอะ
พ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเรามาเริ่มต้นใหม่นะ